สิ้นสุดการรอคอยเรียบร้อยแล้วครับผมกับเกม Nikke Goddess of Victory ครับผมซึ่งประกาศเปิดพร้อมให้บริการทั้ง iOS และ Android ในวันที่ สี่ พฤศจิกายนนี้ สำหรับท่านที่ยังไม่ทราบนะครับนะ Nikke Goddess of Victory ครับเป็นเกม Action Shooter อาร์ พี จี จากค่าย Shift Up ครับ อดีตทีมงานผู้สร้างเกม Destiny Child ดังนั้นรับประกันในเรื่องของงานภาพได้เลยครับ บอกได้เต็มปากเลยว่าสวยสุดยอดมากนะ โดยตัวเกมหลักนะผมจะเป็นการนำ character สาวๆ หน้าตาน่ารักครับผมออกมาจัดทีมร่วมทำการต่อสู้กับจักรกลต่างดาวนะครับ มุมมอง ที พี เอส จากด้านหลัง จุดเด่นของเกมนี้ครับผมนะ หลักๆ เอาเป็น สอง อย่างเลยละกันนะครับ อย่างแรกก็คือเอฟเฟกต์การต่อสู้ที่เรียกว่าอลังการดุเด็ดเผ็ดมันพร้อมกับ sound effect ครับผมนะที่เรียกว่าดึงอารมณ์ได้เต็มที่ และที่ขาดไม่ได้ครับผมสำหรับตัวเกมนี้ก็คือ มุมกล้องจากด้านหลังเนี่ยนะครับที่ทำให้เราไม่สามารถมองอย่างอื่นได้เลยครับผมนะนอกจากตัวละครของเรานะครับ โดยเฉพาะโฟกัสที่ตัวละครของเรานะครับนะแต่ละตัวแต่ละคนนะครับผมนะเวลายิงปืนออกไปแต่ละทีนี่คือพวกเราแทบจะไม่ได้มองหาบกระสุนที่โจมตีเข้ามาได้เลยนะครับนะดังนั้นรับประกันได้เลยครับว่าเกมนี้ถือว่าน่าสนใจมาก และถ้าเกิดท่านไหนที่สนใจในการดาวน์โหลดเกม Nikke Goddess of Victory นะครับผมก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ NoxPlayer สุดยอดโปรแกรมจำลอง Android สำหรับการเล่นเกมมือถือบน พี ซี ตามมาด้วยเกมคุณภาพดีให้เลือกดาวน์โหลดมากมาย พร้อมกับฟีเจอร์หลากหลายเพื่อเพิ่มประสบการณ์ดีๆ อาทิเช่น บังคับตัวละครด้วยเมาส์หรือแป้นพิมพ์ เปิดหลายหน้าจอ การบันทึกคลิป ฟีเจอร์หลากหลายทำมาเพื่อเพิ่มประสบการณ์ดีๆ ในการเล่นเกมที่ยอดเยี่ยม ใช้งาน NoxPlayer เพื่อรับประสบการณ์ดีๆ ในการเล่นเกมมือถือบน พี ซี ดาวน์โหลดง่ายๆ ลิงก์อยู่ด้านใต้คลิป โหลดเลย และในเมื่อ Nikke Goddess of Victory ครับผมเปิดให้บริการแล้วนะครับผมนะท่านใดที่มีปัญหานะครับผมเล่นเกมแล้วหลุดนะครับผมหรือโหลดช้านะครับนะคลิกเลยครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างครับผมพอคลิกเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะเข้าสู่หน้าต่างนี้เลย ให้ทำการคลิกคลิกนะครับผมนะ Nikke เล่นบน พี ซี นะครับพอเราคลิกเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะเกิดในส่วนของหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับนะให้ทำการกดดาวน์โหลด install ตัวโปรแกรมให้เรียบร้อย รับรองครับผมว่าแป๊บเดียวเองเสร็จเลย พอกดปุ๊บนะครับผมหน้าต่างก็จะเริ่มทำการดาวน์โหลดโปรแกรมอ่า NoxPlayer ครับ พอดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บนะ เราก็ทำการนะครับผมนะ ลงทะเบียนเล่นเกมดาวน์โหลดเกมตามปกติครับ เดี๋ยวเราจะเข้ามาสู่นะครับผมนะในส่วนของหน้าต่างเกม Nikke นะครับผมมาดูกันซิว่าไหลลื่นดีแค่ไหนนะครับอ่าโอเคนะ อันนี้ก็คือว่าดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปนะครับผมนะก็คือในเรื่องของตัวโปรแกรมกันเลยดีกว่า เอาละ อ่า นี่ก็คือหลังจากดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บนะครับผมนะ ภาษาอ่านง่ายมากเลยนะครับนะ เราลองมากดลิงก์ดูนะครับ
이동할게요. 이동할게요.
อ่า ไม่มีปัญหาเลยนะครับ นี่วิ่งได้สะดวกสบายเลย
이 동할 게요.
อ่ะลุยต่อเลยครับ
이동 할게요. Encounter.
อ่า โอเคนะครับ นี่เลย run แป๊บเดียวเองเข้าเกมเรียบร้อยเลยนะครับ
곧 랑데부 포 인트에 도 착해 요.
ถือว่าไวมาก
몸은 좀 어떠세요?
ภาพสวยมากเลยนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาลองเล่นดูคร่าวๆนะครับ สักด่านหนึ่งก็แล้วกัน อ่า เป็นตัวอย่างให้ทุกคนเลยครับ
꼭 지 켜 드릴게요.
อ่าเรียบร้อยนะครับนะนี่เพิ่งเริ่มดาวน์โหลดมาเลย อ่ากด skill นะครับ
지휘 관을 지켜야 해.
อือหือเด้งดังจึง
반드 시.
อ่า โอเค
아! 쓰러졌다. Reload. 지휘관을 지켜야 해. 반드시.
อ่า เรียบร้อยครับ ก็อย่างที่เห็นเลยนะครับว่า รันสบายไม่มีหลุดเลยนะ
훌륭한 지휘였어요, 지휘 관.
อ่า โอเคครับ และนอกจากฉากแอคชั่นสุดอลังการนะครับผมเกมนี้ก็มีหลาย ๆ อย่างให้เราศึกษานะครับผมนะ อย่างเช่นอ่ะง่าย ๆ ครับผมนะก็คือเกี่ยวกับระบบพัฒนาเมืองนะครับนะ คือต้องบอกเลยว่าเกม Nikke เนี่ยมีเมืองให้เราสร้างด้วยนะครับผมนะจัดแต่งพัฒนาเมืองเพื่อความเหมาะสมของตัวละครหรือสายการเล่นของเรานะ คือไม่ได้ว่าเอามาผลิตของให้ของอย่างเดียวนะครับนะ เราต้องเลือกฟังก์ชันนะครับผมที่เหมาะสมกับทีมของเราด้วย เพราะว่าเกมนี้เนี่ยมันจะมีอาวุธปืนหลากหลายชนิดใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Rocket Launcher นะครับผมนะ ปืนพกนะครับผมปืนลูกซองนะครับผม sniper นะครับผมนะหรือ machine gun นะครับนะ การพัฒนาเมืองตัวส่วนนี้เนี่ยจะส่งผลต่อตัวละครของเราหรือสไตล์การเล่นของเราด้วยนะ ถ้าเกิดใครที่ชอบนะครับผมนะ แนวทางการเล่นพวกสายของ sniper เป็นหลักอ่ะเป็นพวกยิง sniper นะครับผมนะก็จะมีแนวทางการพัฒนาเมืองเพื่อเหมาะสมสำหรับคนที่เล่นสาย sniper เป็นหลักด้วยนะ รวมถึงความสัมพันธ์ตัวละครนะครับผมสาวๆนะครับคือต้องบอกได้เลยว่าตัวละคร Nikke สาวๆแต่ละตัวครับผมนะ ปืนเด้งเร่งแรงนะครับผมเคลื่อนไหวสมจริงทุกท่วงท่าเลยนะครับนะ ดังนั้นบอกได้เลยว่าตัวเมืองมีความสำคัญในเรื่องของการพัฒนาเมืองพอสมควรนะ รวมถึงตัวละครต่างๆนะอ่ะโอเคนะครับ และก่อนจากกันครับผมขอนำเสนอคลิปตัวอย่าง preview เกม Nikke of Victory นะครับผมให้ทุกท่านรับชม ยังไงก็หากสนใจก็สามารถมาร่วมสนุกกันได้เลยวันที่ สี่ พฤศจิกายนนี้นะครับ วันนี้ผม HotspringCat ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ
This will all be over soon.
Ready!
Get to the target.
Leave no enemy standing!
I got it!
Focus fire!
Time for the grand finale! Reload, reload, reload!
Tyrant class Rapture detected up ahead. Cover. Commander! Commander! Are you okay?
Don't come any closer.
Commander, should we pull out?
This is danger! Please! Requesting backup! Need my help?
Violence is always the answer.
I'll put a bullet in every last stinking one of you.
Blizzard!
This battle shall be my masterpiece.
There's more where that came from!
Time for an injection!